สวัสดีครับ Hamanagel TV ครับวันนี้เรามานำเสนอนะฮะทางเลือกทางหนึ่งของนักสุ่มกาชานะครับ ก็ แลกน้ำมันนั่นเองนะครับแลกน้ำมันด้วยการ ทำ สุ่มบูปินนะครับบูปินเริ่มแรกเลยถ้าใครยังไม่เคยแลกนะมาคุยกับตัวนี้ก่อนนะครับมา01นะฮะ แล้วก็เอาถังน้ำมันให้มัน1อันนะครับและส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับปูโต09เนี่ยจะเป็นตัวแรกใช้ถังน้ำมัน5อันนะครับในการสุ่มครั้งโอกาสสุ่มก็จะมีโอกาสการได้แลกแล้วก็บูปินนะครับ ก็ นะผมเตรียมมา50 ถังนะครับ fuel อันนี้นะครับโอ fuel มันวันนี้ผมซื้อเฉลี่ยมาเป็นทั้งหมด140,000ต่อถังนะครับ50 ถังก็คูณกันเอากันแล้วกันเนาะ ก็เท่าไหร่6 7 ล้านได้7 ล้านกว่าได้นะ มันแพงกว่าไอ้ตัวนี้อีก ก็นะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับให้เลือกเป็นสร้างพิมพ์เขียวนะครับ reactor นะครับ reactor นะ ได้ไม่ได้ก็ 30% มันจะได้พิมพ์เขียวwater resistant ไม่คีเล นี่เห็นไหม2ครับ3ครับรัวๆไปเลย4ครับแม่เจ้า เนี่ยที่5ขอหน่อยวะปูโต โอ้โหรัวๆเลยปูโตจ๋าเราหยุดก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปคุยกันนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็กลับนะครับ ไอตัวเนี้ยเนี่ยมา01เนี่ยมันจะExcellent สูตรกับ Excellent Beam นะแต่ยังไม่เคยได้นะครับ พิมพ์เขียวไปอีกหนึ่ง เราเหลือ5ครั้งครับนี่โอ้ Defense Spy อ่ะแล้วนี่ตามสูตรนะครับ ค่อยๆคุยทีละหนึ่ง ไอ้ปูโตได้พักก่อนนะครับ ขอมาพิมพ์เขียวอะไรก็ได้โอ้ยปูโตจ๋า เราเลือกได้อีก3ครั้งนี่โอ้โหเนี่ยแต่ถ้ามันแบบรัวๆเนี่ย มันจะเจ๊งนะฮะมันจะเจ๊งนะครับ เจ๊งไม่เจ๊งไม่รู้แต่ จัดไปนะครับโอ้202ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกำไรหนักแล้วอ่ะ เอ้ยกำไรหนักแล้วนะ Reactor 202 โอ้ยเหี้ยอันนี้มันเป็นDSP นะครับคือต้องถ้าใส่กับมัฟหรือ เสื้อ Excellent Suit เนี่ยบวก7ขึ้นไปนะครับมันจะเท่ากับว่าเราใส่ Archangel 1ใบ นะ แล้วเอามาอีก อันสุดท้ายนะครับกูโตขอพิมพ์เขียวหน่อย ขอ SPD ถ้าเป็น Strength นี่แบบ ผมโกนหนวดเลยอะถ้าเป็น Strength นี่แบบคือสุดๆแล้วอะโอ้ไม่ได้นะครับ ถามว่ากำไรไหมนะถามว่าอะไรไหม กำไรนะครับผมเพราะว่าทั้งหมดเดี๋ยวผมคำนวณเลย ผมคำนวณให้ก่อนเลย นะครับกำไรไม่กำไรนะ ผมคำนวณก่อนนะ ทั้งหมดผมซื้อมาตกเป็น140,000แล้วกันเนาะ140,000คูณ50นะครับผม ทั้งหมดคือ7ล้านนะครับ ได้ตัวนี้ Recovery 202 มานี้ก็คือสุดแล้วนะอันนี้ตัวนี้10หรือ11ล้านกำไรแล้วครับ3ล้านนะครับผม นะกำไร3ล้าน Defense เนี่ยเราต้องเข้าไปดูอีกครับว่าราคาถึงล้าน2ล้านไหม Water Resistance นี่ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับก็วันนี้ Hamanagel เรา ไม่เกลือครับผม ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรอีกนะครับ เป็นครั้งแรกครั้งไม่ใช่ครั้งแรกดิ ไม่กี่ครั้งนะครับที่พอทำคลิปแล้วไม่เจ๊ง บ๊ายบายครับ